สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในรายการ Mukky Channel นะครับ เรามาอยู่กันในเกม SF อีกแล้วนะฮะหรือ Special Force Net นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าปุ่มกดเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้นะซึ่งผมปรับใหม่นะ คือ ผมมาปรับใหม่แล้วก็มาลองให้ดูนะ จะเห็นว่าปุ่มไม่นั่นไม่มีครับปุ่มโยนระเบิด กับปุ่มที่เอาไว้เลี้ยวกลับอ่ะมันจะไม่มีนะคือผมเลื่อนไปไว้ข้างบนนู่นนะ มันจะมีตอนเล่นนั่นแหละ แล้วก็ไอ้นั่นผมปรับเป็นยิงบนนะไอ้เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันมีแบบยิงแบบกดปุ่มยิงแล้วก็ยิงข้างบนนะผมปรับเป็นยิงข้างบน ยิงอัตโนมัติก็เปิดไว้นะฮะ เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ work หรือเปล่าปรับปุ่มใหม่เนี่ย ใครจะปรับตามก็ได้ฮะ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าปรับเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะอาจจะคล้ายๆนิดหน่อย รู้สึก ขาดการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์แน่นอนโหลดนานไปแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว โธ่ โอ้ god พักนี้ลงแต่คลิป SF นะฮะ เกมอื่นนี่ไม่ได้ลงนะฮะ GTA นี่ไม่ได้ลงแล้วแหละคือลบไปแล้วนะคือมันน่าเบื่อเกินไป แล้วก็เกมอะไรอีกวะ เกม Minecraft นี่รู้สึก จะไม่ได้ลงอยู่นะเอาชีวิตรอดถ้าจะลงก็ต้องเริ่มใหม่นะคือ โอเคมาเรามาประชันกับยศดอกเอา โยนเตะเฉยเอาโอเคเข้ามาเล่นเลยเอารู้สึกฝั่งเขามันยศดาวนี่ป่ะ ช่างมันฮะเราแค่มาลองปุ่มกดนะครับ โดดอ๋อโอเคตรงนี้โดดกดเฮ้ย ยิงบนยิงบนยิงบน อุ้ยไม่มี snipe <laughs> ไม่มี sniper ลืมไปมันเป็นโหมด shotgun นี่หว่า ถ้าเป็น normal นี่ผมมี sniper อยู่นะครับ อาจจะใช้ sniper อุ้ยเดี๋ยวใครตายตอนหน้าตาเอ้ย เดี๋ยวตายเลย เย่เราตายแล้วเย่เย่ มันก็ลำบากไปนะสู้กับยศดาวเนี่ย คือยศดาวเขาเล่นเก่งนะครับไม่ใช่ว่ากาก รู้สึกผมยังไม่ค่อยชินกับปุ่มใหม่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนมากนี่ก็จะวิ่งนะ <laughs> วิ่งนี่ถนัดนะฮะวิ่งกับรู้สึกมันกดโดดไม่ค่อยติดนะฮะปุ่มใหม่เนี่ย นั่นก็ติดนี่หว่าทำไมตอนนั่นมัน เวียนละตายตลอด ปรับปุ่มใหม่หลายๆคนคงจะเป็นอย่างนี้นะสมมติคนปรับใหม่แล้วเล่นไม่เคยชิน มันก็เหมือนกับ เริ่มเล่น SF ครั้งแรกเลยนะปรับปุ่มใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกับเริ่มเล่นใหม่เลย เดี๋ยว รู้สึกไม่เหมือนเท่าไหร่นะคือผม หรือเปล่า นี่มันเหมือนเริ่มเล่นใหม่เลย ที่ผมถนัดมากที่สุดในการปรับปุ่มใหม่นี่ก็คือวิ่งนะครับวิ่ง <laughs> วิ่งอย่างเดียวถนัดมาก วิ่งแล้วก็โดด โดดนี่มันรู้สึกมันค่อยติดหรือเปล่านะหรือว่าคิดไปเอง โดดขึ้น โอเค โดดข้ามตรงนี้มาบ วิ ที่ซุ่มยิงชั้นดีนะ <laughs> ที่ซุ่มยิงเนี่ยต้นไม้ชั้นดี ถามว่าทำไมถึงปรับใหม่คือถ้าเอา วิ่งไว้ แบบห่างกันกับพวกยิงอะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งไปโดด มันจะโดดได้ไกลกว่านะครับ คือเอาไว้โดดข้ามไอ้สิ่งที่มันอยู่ไกลๆนะฮะ โดดมาแล้วก็โดนเขายิงตาย ผมว่าต้องโดนยิงตาย งออย่างน้อยก็คิวได้1คน เย่คิวได้3แล้วเหรอ ทำไมยศดอกสีแดงเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย คือรู้สึกเห็นเขาเข้ามานานแล้วนะยศดอกสีแดงเนี่ย หรือว่ามันกำลังปั๊มแคนอยู่ คือว่าแคนที่ผมสู้ด้วยอยู่นี้ อันนี้ไม่เล่นแบบแคนนะ ทีมที่ผมสู้ด้วยนี้เป็นแคนเดียวกันหมดเลย จะสังเกตนะ แล้วก็ยศดอกสีแดงก็เป็นแคนเดียวกับเขาด้วยนะ โอ้โห 30-9 เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วเนี่ย คือยังไงก็ไม่ชนะหรอกนะฮะ เล่นกับยศไอ้นี่ เดี๋ยววาร์ปอีกเนี่ย เร็วเร็วเกินจนวาร์ป รู้สึกเขาจะเร็วจนวาร์ปนะฮะ จ้างมัน ข้อความเขา อันนี้คือมาลองปุ่มใหม่ ผมเห็นหลายๆคนทำนะ ที่เขาเล่นเนี่ย เขาโดดมาแล้วก็นั่งแล้วก็ ยิง <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันถนัดหรือเปล่า แต่ผมมันไม่ถนัดเลย วิ่งมาโดดนั่งแล้วก็ยิง ปัง ผมเห็น ยศพวกยศดอกอะไรนะเขาทำ คือผมบอก ผมคิดว่ามัน น่าจะเล่นยากนะ ถ้าทำแบบนี้ อุ้ย อุ้ย โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับการ ลองเล่นปุ่มใหม่ของผมนะครับผม โอเค สวัสดีครับ